สวัสดีครับผมพบกับเรานะครับ ผมช่อง ดาวรุ่ง FAMILY ครับผมวันนี้เรามาพัฒนา พื้นที่ครับผมวัดป่าหนองพยอมครับผมเพราะว่าโครงการนี้เป็นการปลูกต้นไม้เพื่อวันพ่อวันแม่นะครับผมแล้วก็เป็นวันออกพรรษาเข้าพรรษานะครับผมทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับผมครับผม วันนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ร่วมมือร่วมแรงร่วมกายร่วมใจครับ ผมสองหมู่บ้านนะครับ บ้านสำโรงหมู่สามแล้วก็ บ้านพิมานพลเงินหมู่สิบนะครับผมร่วมมือร่วมแรงร่วมกายร่วมใจครับผมร่วมมือช่วยกันนะครับผม จะได้พัฒนาครับผมให้ความเป็นอยู่ที่ดีนะครับผม เป็นการ ระลึกถึงวิถีวิถีชีวิตครับผมวิถีชีวิตของคนบ้านเรานะครับผม ครับ ก็ไปเรื่อยๆครับผมพัฒนาครับผมสองหมู่บ้านนะฮะ รางแตนก็เยอะเนาะรางแตนเยอะครับผม อืมครับผมไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะครับ ครับนะครับนี่ครับอบต <laughs> อบตที่บ้านสำโรงครับผมอันนี้ว่าที่เออไม่ใช่ครับที่เป็นพ่อของพ่อผู้ใหญ่ครับผมนะครับเฮ้ยครับ ไปเรื่อยครับผมไปเรื่อยๆครับ ครับ แต่บ้านของเราก็ กำลังจะ ถากถางต้นหญ้าครับผมครับอันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่สิบนะครับ บ้านพิมานพลเงินครับผม ครับ กำลังจะทำความสะอาดครับผมพัฒนา หมู่บ้านครับ ก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมกายร่วมใจครับผมครับ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแห่เทียนเข้าพรรษาแล้วครับผม อ่าครับ เราต้องช่วยกันครับช่วยกันครับผมพัฒนาหมู่บ้านของตัวเองครับผมเป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้เพื่อ เป็นโครงการครับเป็นโครงการของเอ่อปลูกต้นไม้เพื่อพ่อเพื่อแม่นะครับผม ครับผมครับแต่นี้ก็มาพัฒนาครับผม เป็นต้นหญ้าวัชพืชอะไรที่ขึ้นต้นไม้ก็ครับผมก็ร่วมแรงร่วมกายร่วมกายร่วมใจครับช่วยกันพัฒนาเนาะครับผมทั้งสองหมู่บ้านครับผมหมู่สามหมู่สิบครับผมบ้านสำโรงหมู่สามแล้วก็บ้านพิมานพงเงินหมู่สิบนะครับผมอ่าไปเรื่อยๆครับพัฒนาไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวความสำเร็จคงยังไม่ไกลครับผมอีกไม่นานคงจะเสร็จแล้วครับผม ครับ พระคุณเจ้าก็มาครับ มาช่วยครับผม เจ้าคณะตำบลนะครับผม มาช่วยบ้านเราอ๋อไม่ใช่ครับเป็นที่ของสำนักนะครับสำนักสงฆ์นะครับผมวัดป่าหนองพยองครับเจ้าคณะตำบลของเราครับ พร้อมพร้อมสามเณรแล้วก็ญาติโยมครับผมครับ นี่ครับ เต็มที่ครับเต็มที่ ร่วมแรงร่วมกายร่วมใจครับผมช่วยกัน พัฒนา คือบ้านหมู่บ้านของเราครับผมจะได้ดูสวยงามครับ เสียงสนั่นเลยครับผมเหมือนเสียงกบห้องครับ <laughs> ครับเจ้าคณะของเรามาแล้วครับผม อันนี้คือ เจ้าคณะตำบลของเรานะครับ เจ้าคณะตำบลท่าม่วงครับผมครับ เป็น ตัวนี้เป็นจุดที่สำนักสงฆ์ครับผมวัดป่าหนองพยอมครับนะครับ ว้าว นี่คือผู้ใหญ่บ้าน หมู่สิบ มาแล้วครับ <laughs> เอ้าโอ้พยาบาลขึ้นแลนหนีครับมุดหัวนะครับมุดหัวแล้วนี่มาแม่งานคอนเสิร์ตคาราบาวดิครับผม โอ้ปวดท้องเข้าห้องน้ำนะครับพ่อพ่อใหญ่หมดท้องปวดท้องเข้าห้องน้ำนะครับผมมาตามสบายครับผมตามสบายครับครับ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามนะครับนี่ครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามครับผม โอ้ครับผมผู้ใหญ่บ้านหมู่สามแล้วก็อบตครับผมวันนี้ คณะ ชาวบ้านของเราก็มาช่วยกันสองหมู่บ้านนะครับหมู่สามหมู่สิบครับ อบตผู้ใหญ่บ้านผู้ชอบผู้ช่วยอะไรมาหมดครับผมเนาะแล้วก็ อ้าวมิสเตอร์ชาทำอะไร ว้า ครับมิสเตอร์ชาก็มาแล้ว <laughs> เต็มที่ครับเต็มที่ครับผมช่วยกันครับ อืม ชา โจโตโจโตกบัดกบัด ตอนนี้ก็กำลังจะอ้วนอัวครับผม ครับ เพราะว่า ตัด ตัดต้นไม้เสร็จแล้ว ก็อยากจะให้ ชาวบ้านเรา มา ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้นะครับผมจะได้รู้ว่าเออเนาะ เราร่วมมือร่วมแรงร่วมกายร่วมใจช่วยกันครับผม ครับผมพัฒนาหมู่บ้านเราเองครับ ครับผม
มามามา
ครับให้เป็นที่ระลึกครับผม
เอาไล่ไล่สดไล่สดครับ
โอ้ครับผมเนาะ
มายูทูบ จัดการเลยครับ
อืมครับผม <laughs> เป็นยัง
ซอยเขาลูกของเขาเนี่ย
โอ้เต็มที่เต็มที่เต็มที่ครับ
เห็นหน้าบ่เห็นหน้าบ่ตะโจเข้ามาตะโจเข้ามา
มีแต่ผู้ใหญ่บ้านนอกพากันไปอาบ
ทำไมเต็ม จะไงโพด
อืมครับ
น้ำ
จะไงโพด
เปิดน้ำเย็นมาเป็นน้ำเย็น
ดีใจมากมายเลยครับผมวันนี้คือว่าความสำเร็จของเราก็พัฒนาหมู่บ้านของเรา
เห็นเลย
วัดป่าหนองพยมสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผมเนาะร่วมแรงร่วมกายร่วมใจครับอ่าครับผม
ยายโทรศัพท์เกิดโทรศัพท์เกิดนะมีเจ็ดเดียว
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
ยอม ตัวที่เขาไม่ติดเล่นเล่น
สามนี่ผิดอีกเลย ใครรูปซื้อนี่มัน
เลยเออ
เออถ้าสองถ้าสองเป็นอย่าง
เอา
ถ้าสามนี่ผิด
ยกของนิ้วได้เยอะแต่ไปยกนิ้วกลาง
นับคนหาเนี่ยนับคนหาเนี่ยว่านับคนสามเลย นับคนหาเนี่ย นับคนหาเนี่ย
ยกยกจับโทรศัพท์ดูสัก
เราร่วมใจ พัฒนาชุมชน
เห็นยังไม่มีหลักฐานก็มาเสียเลย
นี่แหละพี่น้อง ชาวหมู่สามหมู่สิบเราร่วมใจกัน
ไลฟ์สดหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
โอ้ต้องไล่แล้วมาไทยก้นไฟไล่
เพื่อ ความสามัคคี พัฒนาวัดเรา
เอาพี่เอาตัวนั้นมาตัวนั้นมา
เข้ามาเข้ามา
ขึ้นมาขึ้นมา
ผู้ซอยเข้ามาเนี่ย
โอ้ยมันเป็นปัญหาเนาะ
สุดยอด เยี่ยมเยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อยขอเยี่ยมหน่อยครับ เอาต่อเข้าไทยแล้วมายังตรงนายกเนี่ยจังเลย
โอ้เฮ็ดง่ายดีบ่สร้างภาพอะไรมันจะบ่ดังดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ไหนเอาตอหมู่สิบอยู่ไหนเอาตอหมู่สิบมาหรือเปล่ายังยัง
เออ
อบตสองหมู่บ้านไปไหนอบตน่ะ
ไหนเอาตอหมู่สามมาหรือเปล่า ยังไม่ครับผม
เจ้าเข้ามาเข้ามาเข้ามา ช่วยกันถ่ายไหมทำไมต้องถ่ายคนเดียว
วันทูที่ เด็กภาพโอ้ยปีไป เออ ที่ ห้วยป้าไป
ไปหัวเก่งหรือว่าเรียบร้อย ยายภาษาอังกฤษเย่สัดสัด
ไหนบ่งามก็ตัดให้พี่น้องเอ้ย งามแล้วล่ะ ศาลาตรงไหนวัดตรงไหน
เริ่มเริ่มการนี่เชื่อไม่ใจน้อง
ก็วันนี้ก็เราก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ผมพัฒนาวัดป่าหนองพยอมของเราครับ ผมเพราะอีกไม่นานก็จะถึงวันแห่เทียนเข้าพรรษาแล้วครับ ผม <laughs> ครับครอบครัวมาแล้วครับยี่ครับผมเยี่ยมมากครับ สุดยอดสุดยอดครับ ผมครับครับ นั่นก็ เสื้อสีน้ำเงินนี้ครับ ผม เป็นอบตหมู่บ้านเอ่อหมู่สามครับ ผมนี่สำหรับ คนเสื้อดำเดินมาเสบหมวยก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบนะครับ ผมนะฮะ เต็มที่ครับผมเนาะครับผมร่วมแรงร่วมใจครับนี่ครับอบตหมู่สามครับนี่ครับสุดยอดสุดยอดครับ ผมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับผม <laughs> อ่านี่เจ้าหน้าที่ครับ ผมมาช่วยกันครับ เจ้าหน้าที่อยู่เอ่อ สอบตครับ ผมผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบครับ นี่ครับเต็มที่ครับเต็มที่เต็มที่ร่วมแรงร่วมกายร่วมใจช่วยกันครับ ผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเราด้วยนะครับกราบสวัสดีทุกท่านครับผมบ๊ายบาย